안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาเล่น ไอเดนในโหมดไพ่ทารอตนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่น นางเก๋ในไพ่ทารอตนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าดิฉันจะเล่นนางเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ กดผิด กดผิดค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าดิฉันจะเล่นเก๋เป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ จะรอดไม่รอดนะคะ ก็ทุกคนคะช่วยเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ ระหว่างนี้เราก็รอค่ะ รอโหลดเข้า แมปนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็โหลดมาเข้ามาอยู่ในแมปโรงงานผลิตอาวุธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ฉันเจอเครื่องปั่นไฟข้างหน้านะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดินไปปั่นไฟก่อนนะคะ ตอนนี้ โอเคค่ะ มาปั่นไฟค่ะ ปั่นไฟยาวๆเลยค่ะ สงบมากนะจ๊ะ ขอสั่งของก่อนนะคะ โอเคค่ะ ฉันซื้อน้ำหอมไว้ก่อนนะคะ จองน้ำหอมไว้ก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะ ระหว่างนี้เราก็ปั่นไฟหาเงินนะจ๊ะแก โอเคค่ะ โอเคค่ะ แพท ฉันถามหน่อย ระหว่างที่เธอเดินมา เธอเห็น hunter ไหมอะ ไม่เห็นนะแก หรอ โอเคค่ะ โอเคค่ะ หัวใจเต้นหน้าแดงทุกที อุ๊ย เจอแล้วค่ะ พี่กาลาเทียค่ะ ปล่อยหนูไปเถอะค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ วิ่งเข้าไม้เลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้มีเพื่อนโคบไว้อยู่ข้างหลังนะคะ โอเคค่ะ ระหว่างนี้เราก็วนอยู่แถวนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ โอเคค่ะ พี่กาลาเทียเขาตีเพื่อนเราอยู่นะคะ โอเคค่ะ หาที่ฉีกไปที่อื่นแล้วกันนะคะ ตอนนี้ โอเคค่ะ พี่เกตว่า อ๋อ พี่กาลาเทียวางหุ่นมาอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ช่วงนี้ฉันสับสนมากเลยนะคะ กับ พี่กาลาเทียกับเกตเนี่ย โอเคค่ะ โอเคค่ะ พี่กาลาเทียปล่อยหนูไปเถอะค่ะนะคะ หนูขอร้องนะคะ ปล่อยหนูไปเถอะค่ะ พี่กาลาเทีย โอเคค่ะ วางท่อแมงสาบแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ดิฉันโดนผลักมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ จ๊ะเอ๋ค่ะพี่กาลาเทียมาทางนี้ค่ะ โอเคค่ะข้ามหน้าต่างไปเลยแล้วกันอุ๊ยตายจ๊ะเอ๋ค่ะพี่กาลาเทีย โอเคค่ะฉีกหนีแล้วกันนะคะตอนนี้ โอเคค่ะวางท่อแมงสาบไปก่อนโอ๊ยโดนผลัก โอเคค่ะ พี่กระเทียฉีดน้ำหอมก่อนแล้วกันนะคะอย่าตีหนูเลยนะคะปล่อยหนูไปเถอะค่ะเนาะหนูขอร้องนะคะพี่ขาโอ๊ยๆๆตายตายตายแน่ฉันตายแน่ โอเคค่ะอุ๊ยไม่โดนค่ะล้มแผ่นไม้ก่อนนะคะโอเคค่ะ หาที่วางท่อแมงสาบก่อนค่ะตอนนี้ โอเคค่ะ โอเคค่ะข้ามหน้าต่างไปก่อนนะคะโอเคค่ะวิ่งมาแล้วค่ะ โอเคค่ะอุ๊ยเขาจู๊กันตรงไม้2แผ่นนะคะฉีกไปที่อื่นแล้วกันนะคะตอนนี้ อืม โอเคค่ะ พี่กาลาเทียไล่ตามเรายาวๆเลยนะคะตอนนี้คือดิฉันยังไม่ได้พักหายใจเลย พี่คะปล่อยให้หนูพักหายใจก่อนโอเคค่ะหลุดได้ไงงงมากโอเคค่ะดิฉันได้พักหายใจสักทีนะคะ โอเคค่ะ แตะเครื่องหน่อยโอเคค่ะอุ๊ยพี่คะหนูเพิ่งได้พักหายใจแป๊บเดียวเองนะคะโอเคค่ะวางท่อแมงสาบไปก่อนแล้วกันนะคะ โอเคค่ะข้ามหน้าต่างไปเลยแล้วกันอุ๊ยตายจ๊ะเอ๋ค่ะพี่ขาสวนหน้ากัน สวนสนามเมื่อกี้ เออ โอ๊ยพี่คะปล่อยหนูไปเถอะค่ะฉีดน้ำหอมก่อนแล้วกันนะคะข้ามหน้าต่างไปเลยโดนไหมไม่โดนค่ะไม่กลับค่ะไม่กลับนะ โอเคค่ะ มาค่ะ เอาไงคะพี่ขา เอาไงคะฝั่งตรงข้ามโดนจับนั่งเก้าอี้ไปแล้วนะคะเฟสที่2แล้วนะคะฉันต้องยื้อไว้อีก นะคะต้องยื้อไว้ให้ ฝั่งนั้นตุยก่อนนะคะโอเคค่ะฉันพุ่งไปแล้วค่ะหนีแล้วค่ะไม่อยู่แล้วค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะพุ่งหนีอีกรอบค่ะไม่อยู่แล้วค่ะ โอเคค่ะอุ๊ยเกือบตายแล้วฝั่งตรงข้ามอะ โอเคค่ะได้รับบี้มานะคะโอเคค่ะ พี่คะเขาก็ไม่ปล่อยฉันเลยนะคะตาเนี้ยไล่ยาวจังนะคะพี่กาลาเทีย โอเคค่ะข้ามแผ่นไม้ไปเลยแล้วกันนะคะตอนนี้ โอเคค่ะวิ่ง หนีไปข้างหน้านะคะตรงที่มีที่จูกนะจ๊ะโอเคค่ะ โอเคค่ะหลุดเป็นรอบที่2แล้วนะคะโอเคค่ะดิฉันได้พักหายใจสักทีนะคะ อ้าวฝั่งตรงข้ามโดนจับนั่งเก้าอี้ไปแล้วเหรอคะเนี่ย โอเคค่ะเราก็ชนะมาแบบสวยๆนะจ๊ะโอเคค่ะมาต่อกันอีกแมปหนึ่งนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าคลิปมันสั้นเกินไปนะจ๊ะโอเคค่ะโหลดเข้ามาเลยค่ะโอเคค่ะ ดิฉันก็อยู่ในแมปโรงงานผลิตอาวุธเหมือนเดิมนะจ๊ะโอเคค่ะปั่นไฟก่อนแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ปั่นไฟยาวๆเลยนะจ๊ะตอนนี้ โอเคค่ะ เลิศเลย สงบเงียบสงบ อุ๊ยตายหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที พี่เกตค่ะ ปล่อยหนูไปเถอะค่ะ อย่าไล่หนูเลยเนาะ พี่เกตค่ะ อย่าค่ะ พี่เกต พี่เกตค่ะ ปล่อยหนูไปค่ะ พี่เกต อย่านะคะ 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 พี่เกต อุ๊ย จ๊ะเอ๋ค่ะ พี่เกตล้มแผ่นไม้ไปก่อนนะจ๊ะตอนนี้ โอเคค่ะ พี่เกตอยู่ในโรงงานผลิตอาวุธนะจ๊ะตอนนี้ เราก็อยู่ในโรงงานผลิตอาวุธสิ โอ้ อะไรเนี่ยของฉันเนี่ย ฉันพูดไม่รู้เรื่องอะ โอเคค่ะ วาร์ปออกมาก่อนแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ วาร์ปอีกรอบหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าวันนี้ดิฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ พูดไม่รู้เรื่องนะคะ ลิ้นพันกันไปหมดเลยจ้าตอนนี้ โอเคค่ะ อย่าถือสาฉันหน่อยนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ ตอนนี้ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันพูดไม่รู้เรื่องนะจ๊ะ โอเคค่ะ ทุกคนก็คงรู้นะคะว่าดิฉันเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องนะคะ โอเคค่ะ พี่เกตมาวนตรงนี้ต่อเลยค่ะพี่ขา เอาไงคะ จะมายังไงคะ เอาไงคะ ฝั่งไหนคะ โอเคค่ะ เพื่อนโดนตีไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ดูท่าทีไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ พี่เขามาไล่เรานะจ๊ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ พี่เขามาแล้วค่ะ วางรูแมงสาบไปเลยค่ะ แล้วก็ซื้อน้ำหอมมาแล้วค่ะ แล้วก็ฉีดน้ำหอมแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ กลับมาแบบสวยๆนะจ๊ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ โดนตีแน่นอนเลยค่ะ โอ้ไม่โดนค่ะ เฉียดหอยนิดเดียว โอเคค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ เอาไงคะ เอาไงคะ วนตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ อุ๊ย พี่เขาวางบ่อน้ำนะคะ ฉันโดนออกแน่นอนค่ะ ฉันโดนออกน้ำแน่นอน อย่าตีอ๋อ เลิศค่ะ ฉันฉีดน้ำหอมทันนะจ๊ะ โอเคค่ะ ล้มแผ่นไม้ไปก่อนแล้วกันนะคะ ฉีกหนีแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ดิฉันไม่ไหวแล้วจริงๆนะจ๊ะตอนนี้ พี่เกตค่ะ ปล่อยให้หนูได้พักหายใจหน่อยค่ะ ตาเมื่อกี้หนูก็เจอพี่กาลาเทียแล้วนะคะ หนูก็ไม่ได้พักหายใจเลยค่ะพี่เกต โอเคค่ะ ให้หนูพักเถอะเนาะ โอเคค่ะ ฉีกออกมาแล้วกันนะคะ กลับไปเล่นอะไร ก่อน พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง โอ๊ย ดิฉันพูดอะไรของฉันเนี่ย โอ๊ย พูดไม่รู้เรื่องนะวันยิ่งพูดไม่รู้เรื่องใน โอเคค่ะ วางท่อแมงสาบไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฉันอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เหนื่อยมากค่ะตอนนี้ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เอาไงคะ ไปแล้วค่ะ พุ่งหนีแล้วค่ะ ไม่อยู่แล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะพี่ขา พี่เกตค่ะ ปล่อยหนูไปเถอะค่ะนะ หนูขอร้องนะคะ หนูเหนื่อยมากเลยค่ะตาเนี้ย โอ๊ย โดนตีแล้วค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็รีบตุยหน่อย ฉันเหนื่อยมากเลยนะคะ ตาเมื่อกี้ฉันเจอนางกาลาเทีย ฉันเหนื่อยมากค่ะ โอ๊ย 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 มึน โอ๊ย หน้าชนกำแพงค่ะ โอเคค่ะ พี่เกตมาไล่ฉันแล้วค่ะ ตอนนี้ดิฉันต้องฉีกหนีแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ โอเคค่ะ โดนตีไป1แผลเลยนะจ๊ะตอนนี้ โอเคค่ะ 2แผลแล้วสิ โอเคค่ะ มาค่ะ อ้าวเขาไม่มาเหรอโอ๊ยเขาออกน้ำฉันอ๋อโอ๊ยพุ่งติดโอ๊ยตายแล้วโอ๊ยเหี้ยมาก เหี้ยมาก ล้มแผ่นไม้อัดหน้าฉันเลยเหรอคะโอ๊ยตายค่ะต้องขออภัยกับคำหยาบคายนะคะต้องขออภัยจริงๆนะจ๊ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะฉันโดนจับนั่งเก้าอี้ไปแล้วนะจ๊ะตอนนี้ ดิฉันรู้สึกว่าสองตาฉันไม่ได้พักหายใจเลยค่ะ โอเคค่ะฉันได้พักหายใจสักทีโอเคค่ะฉันไม่ได้พักอีกแล้วค่ะโอเคค่ะหนีแล้วค่ะจุกต่อค่ะพี่เกดคะปล่อยหนูไปเถอะค่ะไม่งั้นหนูยิงนะคะยิงเลยแล้วกันค่ะโอเคค่ะอุ๊ยพี่เขามีตัวทองข้ามหน้าต่างก่อนแล้วกันค่ะโอเคค่ะมีโล่ป้องกันไว้พอดีนะจ๊ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะมาวนกันตรงนี้แหละค่ะพี่ค่ะไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะอยู่เนี่ยกับหนูเนี่ยแหละค่ะ พี่เกดปล่อยหนูไปเถอะค่ะหนูเหนื่อยให้หนูได้พักเถอะค่ะเนาะ อันฝั่งตรงข้ามนี่ก็รีบตุยๆหน่อยค่ะพี่กาลาเทียค่ะจัดการฝั่งนั้นให้เร็วๆหน่อยค่ะหนูเหนื่อยแล้วค่ะ โอ๊ยพี่ก็กำลังรีบอยู่นี่ไง โอ๊ยพี่เกดค่ะปล่อยหนูไปเถอะค่ะหนูขอร้องปล่อยหนูไปเถอะค่ะปล่อยหนูเถอะเนาะหนูเหนื่อยค่ะโอเคค่ะมุดท่อแมงสาบไปแล้วกันนะคะ โอเคค่ะฝั่งตรงข้ามเฟสที่2แล้วค่ะโอเคค่ะฉันจะได้พักหายใจแล้วนะคะใกล้จะได้พักหายใจแล้วต้องทนอีกนิดหนึ่งค่ะทนอีกนิดหนึ่ง โอเคค่ะข้ามแผ่นไม้มาก่อนแล้วกันค่ะอุ๊ยพี่เกดเข้ามาทางนี้เหรอคะโอ๊ยโดนออกน้ำแล้วค่ะข้ามกลับมาค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะเพื่อนบล็อกให้นะคะโอ๊ยแบตฉันจะหมดแล้วเนี่ยโอ้ช่างมันเถอะค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะส่องรูปตัวเองไปก่อนนะคะพี่เกดหนูไปแล้วค่ะโอ๊ยเดินติด อ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะ พี่เกดค่ะปล่อยหนูไปเถอะค่ะพี่กาลเทียรีบๆหน่อยค่ะหนูเหนื่อย โอ๊ยฉันก็กำลังรีบๆอยู่นี่ไงยะ อ๋อเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอคะอ๋อเห็นไหมหนูบอกแล้วไงว่าเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอคะ โดนจับนั่งเป็นรอบที่2แล้วนะคะตอนนี้ อ๋อโอเคค่ะ เออเลิศมากค่ะพี่แพท โอเคค่ะล่องหนไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะโอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะมาค่ะพี่เกดโอ้โฮพุ่งมาอย่างเร็วเลยนะคะเมื่อกี้ล่องหนอีกรอบค่ะ โดนไม่โดนวางท่อแมงสาบไปเลยค่ะโอเคค่ะก็ชนะมาแบบสวยๆนะคะโอเคค่ะทุกคนตานี้ดิฉันเหนื่อยมากเลยนะคะทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะโอเคค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you again tomorrow บ๊ายบายค่ะ